ตัวละครหลักคือผู้ต้องสงสัยชื่อปกรณ์เขาเป็นชายวัยกลางคนที่เคยมีชีวิต ที่ดูสมบูรณ์แบบปกรณ์ทำงานในธุรกิจใหญ่ ที่ดูมั่นคงแต่เบื้องหลังนั้นเขาซ่อนความลับดำมืดไว้เสมอเขาใช้ชีวิตด้วยความประมาทและโลภมากจนกลายเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรงสารวัตรธีรชัยเป็นตำรวจผู้สืบสวนคดีนี้เขาเป็นตำรวจผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในการไขคดีอาชญากรรมธีรชัยมุ่งมั่นที่จะไขคดีให้ได้แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆก็ตามตำรวจได้รับเบาะแสจากพยานที่เห็นปกรณ์เข้าออกบ้านของผู้ตายอยู่เป็นประจำนอกจากนี้ยังพบลายนะ นิ้วมือของปกรณ์ในสถานที่เกิดเหตุซึ่งทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างแน่นอน เมื่อข้อมูลทั้งหมดเริ่มเชื่อมโยงกันตำรวจจึงตรวจสอบประวัติของปกรณ์อย่างละเอียด พบว่าเขามีปัญหาทางการเงินและมีธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากลอยู่เบื้อง หลังปกรณ์เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินจากบริษัทของเขาและมีความสัมพันธ์ลับกับกลุ่มอาชญากรรม ที่มีอิทธิพลต่อมาตำรวจยังพบว่าปกรณ์มีความเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมผู้บริหารคนหนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เชื่อมโยงกับธุรกิจของปกรณ์โดยตรง เมื่อปกรณ์รู้ตัวว่าตำรวจเริ่มรู้ความจริงเกี่ยวกับแผนการชั่วร้ายของเขาเขาเริ่มหวาดกลัวและตกใจมากเขาพยายามหลบหนีแต่ไม่สำเร็จ เพราะหลักฐานทุกชิ้นล้วนชี้ตัวเขาจนในที่สุดปกรณ์ก็ถูกจับกุมสารวัตรธีรชัยและทีมงานของเขาสามารถรวบรวมพยานหลักฐานจนแน่ชัดว่าปกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมและการฉ้อโกงครั้งนี้ ในที่สุดปกรณ์ก็ยอมรับสารภาพและถูกตัดสินลงโทษตามกฎหมายบทสรุปของเรื่องราวนี้คือความยุติธรรมได้รับการฟื้นคืนสังคม ได้ผู้กระทำผิดกลับมาสู่การลงโทษที่เหมาะสมเรื่องราวของปกรณ์กลายเป็นบทเรียนสำคัญสัญญาณให้ทุกคนได้ตระหนักถึงผลของการกระทำผิดที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ จุดเริ่มต้นปกรณ์เป็นนักธุรกิจที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเขาแต่งตัวดีพูดจาดูมีเสน่ห์ และเป็นที่ยอมรับในสังคมแต่เบื้องหลังชีวิตที่ดูเงียบสงบนี้กลับบ่ซ่อนความลับดำเมื่อที่เขาไม่เคยต้องการให้ใครรู้ปกรณ์ไม่ได้เป็นเพียงนักธุรกิจทอนรมดาแต่เขายังมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายที่คอยหลอกลวงผู้คนเบื้องหลังธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขารายได้ที่ดูดีของเขาเป็นเพียงฉากหน้าที่สร้างภาพลวงตาให้ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบแต่ในความเป็นจริงแล้ว เขากำลังยักยอกเงินจากธุรกิจและหนี้สินของเขาก็ถาโถมเข หามาอย่างหนักเขายังมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกง และบางครั้งก็ถึงขั้นใช้ความรุนแรงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองปกรณ์พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ความลับของเขาถูกเปิดเผยเขาเปลี่ยนตัวตนไปเรื่อยๆและพยายามปิดบังเส้นทางการเงินของตัวเอง ให้มิดชิดที่สุดแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือการสืบสวนของตำรวจที่เริ่มมีเบาะแสที่เชื่อมโยงเขาเข้ากับความผิดที่เขาพยายามมาปกปิด เบาะแสแรกตำรวจได้รับข้อมูลจากพยานที่เคยเห็นปกรณ์เข้าออกบ้านของคนตายเป็นประจำบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสมพรเธออาศัยอยู่คนเดียวและถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านของตัวเองเมื่อสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์พวกเขาบอกว่าเคยเห็นปกรณ์เข้าออกบ้านของสมพรอยู่หลายครั้งในช่วงเวลาที่คนในหมู่บ้านเริ่มสงสัยว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบประวัติของปกรณ์และพบว่าปกรณ์มีความสัมพันธ์บางอย่างกับสมพรแม้ในตอนแรกปกรณ์ จะพยายามปฏิเสธ แต่หลักฐานต่างๆกลับชี้ชัดว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ หลักฐานสำคัญตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ และพบลายนิ้วมือของปกรณ์บนวัตถุใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุลายนิ้วมือของปกรณ์ถูกพบที่มือจับประตู บ้านของสมพรและบนแก้วน้ำที่อยู่ในบ้านของเธอแม้ว่า ในตอนแรกปกรณ์ จะพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เข้าไปในบ้านของสมพรแต่ลายนิ้วมือที่ตำรวจพบกลับชี้ชัดว่าปกรณ์เคยอยู่ในที่เกิดเหตุหลักฐานนี้ ทำให้ตำรวจมั่นใจว่าปกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องงอกับการฆาตกรรมสมพรและเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่ลึกลงไปมากขึ้นปกรณ์รู้ตัวดีว่าลายนิ้วมือของเขาถูกพบแต่เขากลับพยายามหาทางอธิบายเหตุผล ที่ทำให้ลายนิ้วมือของเขาติดอยู่ในสถานที่เกิดเหตุได้การตรวจสอบเพิ่มเติมตำรวจเริ่มขุดลึกลงไปในประวัติของปกรณ์และพบว่า เขามีประวัติการเงินที่ผิดปกติตำรวจตรวจสอบบัญชีของเขาและพบว่ามีการเคลื่อนไหวทางการเงิน ที่น่าสงสัยปกรณ์มีการถอนเงินจำนวนมาก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งยังมีการโอนเงินไปยังบัญชีที่ไม่มีที่มาที่ชัดเจน อีกทั้งตำรวจยังพบหลักฐานว่าเขาเคยมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน และการหลบเลี่ยงภาษีปกรณ์พยายามปกปิดความสัมพันธ์กับธุรกิจเหล่านี้แต่หลักฐานต่างๆกลับชี้ชัดว่าเขามีส่วนร่วมกับองค์กรอาชญากรรม ที่มีเครือข่ายซับซ้อนปกรณ์เคยพยายามหลบหนีและเปลี่ยนตัวตนแต่ตำรวจสามารถติดตามตัวเขาได้อย่างรวดเร็วด้วยหลักฐานที่แน่นหนา แผนลับถูกเปิดเผยตำรวจสืบสวน ลึกลงไปในธุรกิจของปกรณ์และพบว่ามีแผนการโกงบริษัทที่ซับซ้อนปกรณ์และพวกพ้องวางแผนที่จะยักยอกเงินจากบัญชีของบริษัทที่เขาดูแลในนามของผู้บริหารระดับสูงงอหลักฐานแสดงให้เห็นว่าปกรณ์ได้ดำเนินแผนการนี้มานานนับปีโดยเขาใช้วิธีการปลอมแปลงเอกสารจัดการบัญชีและโอนเงินออกไปยังบัญชีส่วนตัวของตัวเอง โดยที่ไม่มีใครสังเกตตำรวจค้นพบว่าเงินจำนวนมากหายไปจากบัญชีของบริษัท และเมื่อสืบค้นเพิ่มเติม ก็พบว่าเป็นฝีมือของปกรณ์ที่แอบโกงเงินจนตัวเองร่ำรวยขึ้นปกรณ์ใช้วิธีการซ่อนเร้นเหล่านี้อย่างชำนาญเพื่อให้ตัวเองดูเหมือนนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ความจริงแล้วทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง การสืบสวนลึกลงไปตำรวจเริ่มตรวจสอบประวัติของปกรณ์อย่างละเอียด และพบหลักฐานว่า เขาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งผู้บริหารรายนั้นชื่อว่าชาญชัยซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีอิทธิพลในบริษัทที่ปกรณ์ดูแลปกรณ์และชาญชัยมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์อย่างหนักโดยเฉพาะเรื่องการควบคุมธุรกิจและการจัดการทางการเงินชาญชัยเริ่มจับสังเกตพฤติกรรมของปกรณ์และพยายามสืบสวน เรื่องการโกงเงินของเขาปกรณ์ที่หวาดกลัวการเปิดเผยความลับของตัวเอง จึงตัดสินใจลบปัญหาโดยใช้วิธีสุดโต่งเขาวางแผนฆ่าชาญชัยเพื่อกำจัดพยาน สำคัญคนเดียวที่จะทำลายชีวิตของเขาปกรณ์จ้างมือปืนมืออาชีพเพื่อจัดการเรื่องนี้และใช้ความรุนแรงฆ่าชาญชัยในบ้านของเขาเองหลักฐานต่างๆที่พบในที่เกิดเหตุชี้ชัดว่าปกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์นี้การสืบสวนลึกลงไปทำให้ตำรวจมั่นใจว่าปกรณ์ไม่เพียงแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโกงเงินแต่ยังมีส่วนในการฆาตกรรมอีกด้วย ความเครียดและความตื่นตัวของปกรณ์ปกรณ์เริ่มรู้ตัวว่าตำรวจมีหลักฐาน ที่แน่นหนา และใกล้จะจับกุมเขาได้ทุกทีเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนความเครียดท่วมท้อนอจนแทบ ไม่เป็นอันกินอันนอนปกรณ์เริ่มคิดหาหนทางหลบหนีแต่ก็รู้ว่ามันนอแทบเป็นไปไม่ได้เขาเริ่มหวาดกลัวว่าจะถูกจับกุมในทุกที่ทุกเวลาแม้ ในช่วงเวลากลางคืนที่ควรจะเงียบสงบเขากลับถูกความคิดเกี่ยวกับความผิดที่เขาก่อขึ้นหลอกหลอนอย่างต่อเนื่องปกรณ์พยายามหลบเลี่ยงไม่พบปะผู้คนในที่สาธารณะและมักจะสังเกตเห็นตำรวจหรือผู้ที่อาจสงสัยว่าเขาเกี่ยวข้อง องกับเรื่องราวเหล่านี้เขาหมกมุ่นกับการปกปิดตัวเอง และพยายามหาทางหลบหนีอย่างเงียบเชียบแต่ยิ่งพยายามหนีมากเท่าไรความรู้สึกผิด และความกดดันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น การจับกุมปกรณ์ถูกตำรวจจับกุมในที่สุด หลังจากที่พยานและหลักฐานทั้งหมด ชี้ตัวเขาตำรวจรวบรวมหลักฐานที่เชื่อมโยงปกรณ์กับเหตุการณ์ฆาตกรรมและการโกงเงินได้อย่างชัดเจนลายนิ้วมือที่พบในที่เกิดเหตุบ้านของสมพรและการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผิดปกติล้วนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ปกรณ์พยายามปฏิเสธ และให้เหตุผลต่างๆว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่พยานที่เห็นเขาเข้าออกบ้านของสมพรและหลักฐานอื่นๆ ที่พบทำให้ไม่มีทางหนีรอดตำรวจ ใช้เวลาหลายวันรวบรวมข้อมูลและพิสูจน์ความเชื่อมโยงของปกรณ์กับคดีทั้งหมด ในที่สุดพว กเขาก็มั่นใจว่าปกรณ์คือผู้ต้องสงสัยที่แท้จริงเมื่อเขาถูกควบคุมตัวปกรณ์ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาแต่คำสารภาพของพยานและหลักฐานที่ชัดเจนไม่อาจปฏิเสธได้ปกรณ์ถูกนำตัวส่งเข้าคุกด้วยข้อหาหลายกระทงทั้งฆาตกรรมและฉ้อโกงทางการเงิน บทสรุปปกรณ์สารภาพในที่สุดเขายอมรับทุกข้อกล่าวหา และยอมรับว่า เขาเป็นผู้ก่อเหตุ ฆาตกรรมสมพรรวมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโกงเงินจากบริษัทการสารภาพของเขาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คดีได้รับการปิดอย่างสมบูรณ์ตำรวจสามารถรวบรวมหลักฐานที่เพียงพอเพื่อยืนยันความผิดของปกรณ์และในที่สุดเขาก็ถูกลงโทษตามกฎหมายทั้งในคดีฆาตกรรมและการฉ้อโกงทางการเงินปกรณ์ถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ด้วยความผิดเหล่านี้ เมื่อความยุติธรรมได้รับการฟื้นคืนคดีปริศนาที่เคยค้างค้างมานานก็ถูกคลี่คลายความลับที่ปกรณ์พยายามปกปิดถูกเปิดเผย ทำให้ครอบครัวและผู้เสียหายได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานความหวาดกลัวของปกรณ์จบลงที่คุกแห่งความมืดความยุติธรรมย่อมเข้ามาแทนที่ความชั่วร้ายทุกคนในชุมชนได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญใส่ว่าความลับไม่มีวันซ่อนเร้นและความยุติธรรม จะไม่มีวันทอดทิ้ง จบลงตรงนี้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า แม้ความมืดจะพยายามซ่อนตัวแต่ความจริง และความยุติธรรมไม่เคยหนีหายไปไหนคดีของปกรณ์ได้จบลงด้วยบทเรียนอันลึกซึ้งความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นจะค่อยๆจางหายไปแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความระมัดระวังและการเรียนรู้ที่ว่าการกระทำผิดไม่มีทางหลุดพ้นจากผลกรรมความยุติธรรมจะคอยส่องแสงให้กับผู้ที่เดินในทางที่ถูกต้องเสมอขอให้ทุกคนจดจำไว้ว่าความหวังและความสงบสุขจะกลับคืนมาเสมอหากเราเชื่อในความจริงและความยุติธรรม